สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักวิ่งนะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้จานเต้ยนะครับมาแกะกล่องสินค้านะครับเพราะว่าได้สั่งสินค้ามาเพิ่มเติมนะครับช่วงนี้สั่งบ่อย <laughs> นะครับก็อย่าเบื่อกันเด้อครับผมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องของจานเต้ยนะครับ นักวิ่งอนุบาลนะครับก็ได้ไป F รองเท้ามานะครับ ที่ เพจหนึ่งนะครับมาก็เลยอยากจะมาแกะสินค้าดูว่ารีวิวว่าสินค้าเนี่ยตรงตามสเปคที่เขาได้ พูดได้ แนะนำมาว่าสินค้าเขาเป็นของแท้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ บอกไว้ก่อนเลยครับว่าเป็นคือผมมาสาย Adidas อยู่แล้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะ นิยมในแบรนด์ของ Adidas นะครับแบรนด์อื่นตอนนี้ผมเลิกแล้วแหละผมเล่น Adidas อย่างเดียว นะครับกล่องก็สินค้าก็ส่งมาแค่1วันนะครับ ส่งมาเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็สินค้าก็มาถึง ก็เป็นAdizero นะครับ Adios Pro 3 นะครับ ไซส์ 27.5 เหมือนเดิมนะเพราะว่าผมเนี่ยใส่ 27.5 นะครับคือ สินค้าส่งมานี่ก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับเนาะส่วนสีนะครับเป็นสีใหม่แต่เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องแบบเขาเรียกอะไรเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ภายนอกครับส่วนภายในเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับเนาะป้ายก็ราคาอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับส่วนตัวนี้ผม ไปหิ้วมานะครับฝากพี่เขาหิ้วมาเนี่ยในราคา 6,000 กว่าบาทเองครับ 6,000 เท่าไหร่ 6,700 นะครับพร้อมส่งมาถือว่าสินค้าของแท้แน่นอนนะครับดูจากซีรีส์1จุดแล้วแล้วก็ดู จากที่ผมเคยมีประสบการณ์นะครับในการโดนหลอก <laughs> ซื้อรองเท้าของปลอมมานะครับนะฮะ ผมก็ได้ตรวจเช็คนะครับในเรื่องของร่องรอยรอยต่อต่างๆนะครับก็สินค้าก็ไม่มีตำหนินะครับนี่สินค้าผลิตนะครับก็ผลิตเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เป็นสินค้า สีใหม่ของเขานะครับสีขาวเลยแหละครับท่านนะครับพี่ๆ คือผมก็ คงจะเอาไว้วิ่ง ซ้อมแข่งอย่างเดียวนะครับแข่งอย่างเดียวเพราะว่าสีเนี่ยค่อนข้างจะ คือถ้าเปื้อนหน่อยนี่ดูไม่ได้เลยนะครับผมว่าลังเลระหว่าง สีขาวสีนี้นะครับกับสีดำนะครับเนาะลังเลสองสีนี่แหละแต่ก็ อดใจกับสีขาวไม่ได้เพราะสีขาวนี่มันช่างขาวเหลือเกินนะครับ ก็ดูจากซอฟภายในนะครับแล้วก็มีปุ นวมบางๆบริเวณ ข้อเท้านะครับด้านหลังนะครับ เนาะสินค้าก็เป็นของแท้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับถ้าท่านใดเนี่ยสนใจนะครับราคาหิ้วที่ประหยัดเงินนะครับผมคู่นี้นะครับถ้าคุณขึ้นไปช็อปมาครับ อย่างต่ำมาคุณก็เนี่ย 8,000 หรือว่าคุณอย่างนี้ก็ลดแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ รุ่นโปรเนี่ยผมสังเกตนะครับไม่ค่อยได้ราคาลดเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็คิดราคาเต็มปกตินะครับแล้วก็ Adidas เนี่ยยังไม่มีรุ่น4มานะครับเห็นว่าปลายปีเนี่ยจะมีรุ่น4มานะครับเนาะก็ลองมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะส่วนถ้าท่านใดเนี่ยสนใจเกี่ยวกับ พี่ที่เขารับหิ้วให้นะครับตัวนี้ผมรับมานี่แค่ 6,700 เองนะท่านผู้ชม 6,700 บาทนะครับ ก็ลองถ้าสนใจก็ทักมาถามผมได้นะถ้าผมส่งลิงก์ให้นะครับเนาะผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรหรอกครับผมก็ถือว่า คนไหนเขาทำธุรกิจที่แบบตรงไปตรงมาไม่โกงเราไม่คดโกงเราเนี่ยเราก็ควรจะสนับสนุนเขานะครับเนาะครับสำหรับผมก็ได้เช็คเรียบร้อยแล้วแหละทั้งซีรีส์ด้านข้างสองข้างเนี่ยมันจะไม่ตรงกันแน่นอนนั่นแหละโอเคของแท้แน่นอนแล้วครับเนาะพื้นรองเท้าก็ผ่านเรียบร้อยซอฟในต่างๆนะครับ รองเท้าไม่มีตำหนิแน่นอนครับคู่นี้ถ้ามีตำหนิก็เคลมสินค้าภายใน15วันนะครับสามารถเคลมได้นะผมก็เช็คดูเรียบร้อยนะครับคุณสมบัตินี่คือไม่ต้องพูดถึงเนาะโปร3นะครับผมก็เคยใช้มาก่อนสี น้ำทะเลครับผมก็เพิ่งขายทิ้งไปแล้วก็ผมก็เอาคู่นี้มาอีกนะครับก็ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาถามได้นะครับสำหรับช่องของอาจารย์เต้ยขอบคุณนะครับทุกท่าน